สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมากับวิดีโออีกวิดีโอนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องเป็นตัว Microphone ตัวนี้ เป็น Maono รุ่น AU A04 นะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับเราก็มาเริ่มแกะกล่องกันเลย ก็ Microphone ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Microphone ผมซื้อมาตัวนี้ราคาประมาณ 1,300 บาท เป็นคอนเดนเซอร์ Microphone ที่ผมว่าราคาถูกใช้ได้เหมาะนะครับ เหมาะสำหรับคนที่budget น้อย แล้วก็อยากได้เสียงดีๆนะแล้วก็นี้ก็มีคู่มือมาให้นี่ครับแล้วก็มี pop filter มาให้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมีทดสอบเสียงให้ฟังทีหลังนะครับ ก็ pop filter นะ แล้วก็จะมีตัว windsock ตัวนี้มาให้ด้วย คราวนี้เราก็มาเจอตัวแขน Microphone arm นะ แล้วก็มีสาย support at Maono เป็นตัวรัดเก็บสาย แล้วก็มีสาย USB ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะยาวประมาณ 2 เมตรนะ ก็เอาไปต่อได้หลายอย่าง ต่อได้ค่อนข้างไกลเลย แล้วก็มีตัวนี้ตัวที่หนีบ Microphone คลิปหนีบก็ กางหนีบอย่างนี้ได้ ครับ แล้วต่อมาก็อันนี้ก็เป็นที่ไว้หนีบกับโต๊ะ ก็คุณภาพก็ดีนะดีใช้ได้เลย แข็งแรงดี โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายนี่ตัว หลักครับก็จะเป็นตัว Microphone นะครับก็ตัวนี้ก็ Microphone AU A04 ของ Maono ก็จะเป็น USB Type B นะครับ ก็ไปใช้หมุนแทนสายปรินเตอร์อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นรูเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงกันเลยนะครับ Test test 1 2 3 อันนี้เป็นเสียงของ Microphone Maono AU-A04 นะครับ ปากของผมห่างจากไมค์ประมาณ 15 เซน เสียงจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มีการแก้เอฟเฟกต์เพิ่มเอฟเฟกต์อะไรเลยใน การตัดต่อของวิดีโอนะครับ เสียงอันนี้เป็น raw นะครับ จะสดๆจาก Microphone นะครับ โดยรวมผมคิดว่า Microphone ตัวนี้นะครับ เป็น Microphone ที่ดีมากคุ้มราคามากนะครับ เสียงชัด วัสดุแข็งแรง ทุกอย่างดีหมด มีที่ติอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ปรับปรุงก็คืออยากให้มี mute button นะครับ ซึ่ง มันเป็นฟีเจอร์ที่ ผมว่าไมค์ทุกๆตัวควรจะมีนะครับ เพราะว่ามัน useful มากเวลาอยู่ใน call หรืออะไรเราต้องการกด mute อะไรทันที เราก็กดปุ่มปุ่มเดียวแล้วก็จบเลยนะครับ ก็ เท่านี้นะครับ นี่คือความคิดเห็นของผม เอาละครับเพื่อนๆ ถ้าคนไหนสนใจ Microphone ตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description เป็นลิงก์ของ Lazada นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมซื้อราคา 1,300 อันนี้เป็นราคาหลังจากใช้คูปองนะครับ ก็ผมแนะนำถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจ ให้ลองเก็บคูปองรอ ต่อวันที่มีโปรโมชั่นอย่างพวกวัน 8 8 9 9 10 10 11 11 พวกนี้นะครับ ก็ให้ไปซื้อในเวลานั้นแทน แล้วราคาจะได้ถูกลงนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็น First Impression และการแกะกล่อง Maono AU-A04 ของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ